พลพรรคนักปรุง plus
โครงการ Hug Your Heart โดย AstraZeneca ประเทศไทยนะครับชวนมาปรุงของหวานที่ดีต่อสุขภาพหัวใจ โดยเน้นการใช้ส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพครับ อย่างช็อกโกแลตเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ดาร์กช็อกโกแลตที่มีเปอร์เซ็นต์โกโก้สูง ใช้ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับซึ่งมีกรดไขมันอิ่มตัวน้อยกว่าเนยนะครับนอกจากนั้นยังมีสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินมากมาย แล้วก็ผลิตด้วยกระบวนการทางกายภาพนะครับไม่มีการเติมไฮโดรเจนแต่อย่างใดครับจึงมั่นใจได้แน่นอนว่าปลอดภัยจากกรดไขมันทรานส์และสำหรับความหวานนะครับเราปรับมาใช้น้ำตาลที่มีผสมสารสกัดจากหญ้าหวานนะครับเพื่อทำให้ได้แคลอรี่ที่น้อยลงนะครับในส่วนของแป้งเนี่ยพลใช้แป้งไม่ฟอกขาว อีกส่วนหนึ่งใช้เป็นแป้งโฮลวีตซึ่งเรามาปั่นให้ละเอียดก่อนครับผสมเข้าไปครับส่วนพิมพ์เค้กเนี่ยเราใช้ขนาด 18 เซนนะครับก็ทาเนยแล้วก็รองกระดาษไขทั้งตรงก้นแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงในชามผสมตามด้วยผงโกโก้และ shortening น้ำมันรำข้าวครับนำไปตุ๋นนะครับโดยการวางบนหม้อน้ำร้อนครับให้ส่วนผสมค่อยๆละลายอย่างช้าๆแยกไข่แดงไข่ขาวครับเราใช้ทั้งหมด3ฟอง กลับมาที่ส่วนผสมของช็อกโกแลตของเรานะครับตอนนี้เริ่มละลายอย่างช้าๆแล้วคนให้ละลายดีครับ เมื่อละลายดีแล้วปิดไฟครับ กลับมาที่ส่วนผสมของไข่แดงนะครับใส่น้ำตาลผสมสารสกัดจากหญ้าหวานตีให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่ส่วนผสมของ shortening ดาร์กช็อกโกแลตและผงโกโก้ลงไปครับคนให้เข้ากันครับ ใส่ส่วนประกอบของแป้งครับแป้งเค้กไม่ฟอกขาวแป้งสาลีโฮลวีตปั่นละเอียดครับ คนให้กระจายทั่วดีครับ พักส่วนผสมไว้สักครู่นะครับตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูครับ ใส่น้ำตาลผสมสารสกัดหญ้าหวานลงไปทีละครึ่งครับ เมอแรงของเราใช้ได้แล้วนะครับใส่ลงไปทีละครึ่งครับผมคนให้ส่วนผสมหลักคลายตัวเล็กน้อยครับ แล้วจึงค่อยใส่ส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดครับละล่อมให้เข้ากันครับ นำส่วนผสมใส่ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เกริ่นถึงภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจวายนะครับซึ่งเกิดจากการทำงานผิดปกติของหัวใจและผู้ที่มีความเสี่ยงกับภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูงครับต่อให้เป็นของหวานใครจะคิดว่าไม่มีโซเดียมนะครับเพราะว่าความหวานเนี่ยเขาอาจจะอำพรางรสชาติเค็มหรือโซเดียมในของหวานไว้ได้นะครับการทำขนมหวานเองเนี่ยครับหลีกเลี่ยงโซเดียมได้อย่างดีเลยครับเพราะเราจะไม่ใส่เกลือนะครับแล้วก็ใส่ผลไม้สดเข้าไปผสมผสานรสชาติให้เข้ากับขนมหวานของเราได้อย่างดีทีเดียวครับ สำหรับเค้กที่อบเสร็จเราจะพักให้เย็นลงสัก 10 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ หลังจากนั้นก็โรยโกโก้เสิร์ฟกับผลไม้หรืออะไรก็ได้ครับตามใจเราเลยครับ สุขภาพที่ดีเรากำหนดเองได้ครับ การทำอาหารรับประทานเองเนี่ยครับทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบได้ การทานอาหารสำเร็จรูปนะครับหรือทานอาหารนอกบ้านเนี่ยมักจะเจอแต่อาหารที่มีโซเดียมสูงครับ และเวลาที่เราออกไปซื้อของมาทำอาหารนะครับ เราต้องหัดครับที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่โซเดียมต่ำหรือไม่มีโซเดียมนะครับ เรียนรู้วิธีการอ่านฉลากโภชนาการนะครับ ให้รู้ว่าปริมาณโซเดียมนั่นในผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดครับ เสิร์ฟกับผลไม้ชิ้นเล็กๆนะครับ นอกจากเพิ่มสีสันหน้าตาให้ดูน่ารับประทานมากขึ้นแล้วนะครับ ผลไม้ยังช่วยเพิ่มคุณค่าด้วยครับ เค้กสูตรนี้ทำไม่ยาก อยากให้ลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ